บรรยากาศยามมื้อเช้าที่เมืองแสนพี่น้องเนาะผู้คนกำลังมาตลาดเรือก็สิเป็นจ้อๆอยู่แบบนี้แหละพี่น้องเนาะเต็มไปเลยตามแคมทางของเมืองแสนเด้อพี่น้องเด้อนี่
เฟอทางใต้เมืองแสนก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเอ้กินเฟอแซ่บๆซะก่อนค่อยเดินทางต่อเฟออยู่เมืองแสนนี่เด้อ
นั่งสามล้อขึ้นไปชิวเนี่ยก็มันภาพบรรยากาศในตัวเมืองเมืองแสนเนาะเมืองโขงเมืองแสนพี่น้องเดี๋ยวจะน่าสิพาพี่พาน้องย่างเข้าไปเบิ่งตลาดเมืองแสนพี่น้องเป็นตลาดเช้าเนาะทางบ้านดอนเฮาทางสีพันดอนเฮาจะลงตลาดยามมื้อเช้าเดี๋ยวจะย่างไปเบิ่งภาพบรรยากาศภายในเพิ่นลงตลาดว่ามีหยังขายแหน่เนาะพี่น้องนี่แม่นตลาดเมืองแสนเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อนี่กว้างขวางพอสมควร ส่วนผักผักปลอดสารพิษหน่อยเนาะ เป็นผักปลอดสารพิษธรรมศาสตร์มาแต่ร้อนเด้อพี่น้อง ส่วนนี้ก็ ขาย ของซำ เป็นผักเป็นมีส่วนนี้จะเป็นผักเป็นมีพี่น้อง ตลาด ปูปลาหน้าหนำประมาณนั้นแหละ โอ้ ขายอูน อ๋อนอกบักทั่วร้ายเนี่ยเนาะอยู่ไหนก็มี โอ้ย สิขึ้นเหนือพุ่นนะ คันลงเนี่ย เป็นตาเออเป็นตาซื้ออยู่ ธรรมศาสตร์ของเราเนาะโอ้ย กินกับลาบกินกับก้อยแซ่บเป็นหยังนี่ผักนี่
กับก่อยเนี่ยกินกับก่อยกับลา
<laughs>
เอาวะ
ส่วนหลายสิมีแต่ผักแต่มีเนาะ
แมนแมนป้าเบิด
ปูปลาเบิดได้บ่ มีแต่ผักแต่มีพี่น้อง เพราะว่าบ่ทันแท้ๆยามมื้อเช้านี่ เขาออก แต่เช้าพี่น้องตลาด เป็นตลาดยามมื้อเช้า ครับมีสีส้มส่วนใหญ่ ปูปลาหน้าหนำก็พอมี ตัวนี้จะเป็น พวกปลาเต่าสม
เราสมมาเข้มไข่เข้มสวยไข่
เออ ส่วนนี้ก็ผักของพริก โอ้ยมันเฮ็ดหยังเนาะกันเนาะเนาะ โดยรวมก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตลาดเมืองแสนพี่น้อง นี่ บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ ประมาณ แปดเก้าโมง